ที่มาของกลุ่มขนมผิงหมู่บ้านท่าทองหมู่ที่3เป็นมายังไงบ้างครับ
คือ เริ่มมาจากกลุ่มแม่บ้าน บ้านท่าทอง สมัยนั้น คุณละมูลจงศิริเป็นประธาน แม่บ้านหมู่ที่3แล้วก็มันมีการ เขาเรียกอะไรโอท็อปขึ้นมา
ทอง
ทำให้มีการพัฒนาสินค้า แต่ของแต่ละหมู่บ้านอย่างตำบลพี่เรามี9หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็จะทำ โอท็อปกันขึ้นมา แล้วก็ตอนหลัง มันมี คนที่เขาทำขนมผิงอยู่ เขาชื่อแม่ลำยอง ยายลำยองเขาทำอยู่หน้าโรงงานแล้วก็ เรา ก็เลยว่าในเมื่อตรงนั้นมันไม่ประสบความสำเร็จเราก็เลยพลิกมาเป็น ทำขนมผิง แล้วเราก็ได้พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จากสูตรเราซื้อสูตรเข้ามาเรากู้เงินจากกองทุนประมาณ40,000 บาท ซื้อสูตรซื้อของมาเนี่ยได้เตาเนี่ย เตาที่เราเห็นเนี่ย1เตานะ
ครับหนึ่งเตา40,000 บาทประมาณ
1เตามีถาดชุดแรกไม่เหลือแล้วอันนี้มันเป็นชุดที่3ที่4แล้วถาดมีอะไรหลายๆอย่าง เราซื้อเข้ามาแล้วเราก็ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ การวางแผนนะครั้งแรกอะ เราจะทำให้เขารู้จัก มีงาน มีอบรม มีอะไรต่างๆที่เราได้ออกไป เราต้องออกไปทำให้เขาเห็นว่าณวันนี้บ้านท่าทองตำบลดงกะพีเนี่ย มันมีขนมผิง ใช่ไหม ขั้นตอน พอ ออกยันตลาดนัด พอออกตลาดนัดเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนที่2ขายทำเวลาที่เราขายเนี่ยทำให้เขาเห็นว่าเราขายได้ เขาเห็นเรา เขาเลือกที่จะมาติดต่อเรา และสุดท้ายเขาเป็นลูกค้าเราเราส่งเขาตามร้าน แต่พอตอนหลังเราคิดว่าเฮ้ยมันไม่ไหวอะ ถ้างั้นเราวิ่งทั่วจังหวัดไม่ได้ เราก็เลยว่า หาคนมาขาย
หาคนกลางมาขาย
ใช่ มีหน่วยงานราชการหลายๆอย่าง เข้ามา ว่าทำไมคุณไม่เอา อะไรนะ ไม่กำหนดแบรนด์ของตัวเอง นะขั้นตอนที่3พอเราขายได้ปุ๊บ ปัญหาอีกอะ เราเกิดปัญหา ปัญหาก็คือ เราต้อง วิ่งส่งได้เลย จริงไหม
ใช่ครับ เราทำให้เขามารับ
ใช่ เราอาจจะเนี่ย ส่งช้านิดนึง แล้วเรามาบีบให้ลูกค้าเข้ามาหาเรา ใช่ไหมขนมผิงใช้เวลาประมาณทำตลาดอยู่2 ปี 2 ปีครึ่ง ลูกค้า ตอนเนี้ยในเขตภาคเหนือ เราเป็นคือหนึ่งเดียวอ่ะ เนี่ย เราเหมือนกับว่า เราพยายามให้ลูกค้าวิ่งเข้ามาหาเรา แต่ทุกวันเนี้ย มันเหมือนกับว่าลูกค้า จะต้องมา โทรมาสั่งของเราอะล่วงหน้าก่อน2 วันถ้าเอาจำนวนเยอะๆนะ
ขนมผิงของพี่มีจุดเด่นและรสชาติเป็นอย่างไรครับผม
รสชาติของขนมผิงคือมันมีความหอมของไข่ เหมือนกับว่าเวลาที่เราทอดไข่อะเราจะได้ไข่เจียวเราหอม ไข่นั่นคือส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองคือกะทิที่เราใส่ กะทิถ้ากะทิสดก็จะมีความหอมความมันของเขาอยู่ ความหวานเราได้จากน้ำตาลเป็นเอกลักษณ์ของเรา และสุดท้าย คือเราเข้าผ่านกระบวนการทุกอย่างเนี่ยมันมีความกรอบที่เป็นตัวของมันเอง คือเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันกัดแล้วมันจะละลายในปาก เราไม่ต้องเคี้ยวอะไรมากๆเราเคยมีการแข่งขันกินขนมผิงกีฬาเทศบาลตำบลหนองพี เชื่อไหมว่า อะไรเขากินกันไม่หมด3 ขีดนะอันนี้กินกิโลนึง
อันนี้กิโลนึงครับ
อันนี้1 กิโล นะ ตอนนี้ทุกคนน่ะมาถามหาขายให้เราเนี่ยเพราะว่าความหอมของตัว ขนมผิงเอง เนี่ยในส่วนของจุดเด่นคือตรงนี้
ในปัจจุบันนี้เศรษฐกิจของพี่นี่มีผลกระทบอย่างไรบ้างครับ
ถ้าณวันนี้เดือน เนี่ยไอโควิด-19 เนี่ย มันมีผลเยอะ เพราะว่า มันเขาเรียกอะ งดจัดงานทุกอย่าง ตลาดของขนมผิงก็เข้าใจไหม มันคือเป็นตลาดของตลาดนัด ตลาดของประจำปีงานประจำปีใช่ไหมงานมะขามหวานเพชรบูรณ์งาน ฤดูหนาวเชียงใหม่เชียงรายอ่ะ เราขยายตลาดไปได้หมด
ครับ
ถูกไหมคุณ พ่อค้ามีคนขาย ลูกค้าย่อยมีอะไรลูกค้าย่อยคือตลาดนัดอย่างน้อยๆก็5 โล10 โล ถูกไหมแต่พอไอ้โควิดไอ้19เนี่ย วัดงดจัดงานจังหวัดงดจัดงานคน เริ่มปิดเมืองนั่นแหละคือปัญหา